ฝรั่งเศสประเทศเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 2 ของยุโรปกำลังถูกมองว่าเป็นระเบิดเวลาลูกใหม่ของสหภาพยุโรป หลังเผชิญกับวิกฤตทั้งบนท้องถนนและในรัฐสภาเมื่อสัปดาห์ก่อน โดยมีการประท้วงครั้งใหญ่ภายใต้สโลแกน Block Everything ลุกลามไปทั่วประเทศ ผู้ชุมนุมปิดถนน หยุดเรียนและผละงานเพื่อต่อต้านแผนรัดเข็มขัด ที่รัฐบาลของอดีตนายกฟรองซัวบาอีรู เสนอจะตัดลดรายจ่าย 44,000 ล้านยูโร เพื่อลดการขาดดุลงบประมาณ วิกฤตลุกลามเมื่อสภาลงมติไม่ไว้วางใจนายบาอีรู ด้วยคะแนนเสียง 364 ต่อ 194 เสียง ทำให้เขากลายเป็นนายกคนที่ 3 ที่ต้องพ้นจากตำแหน่งในรอบไม่ถึง 1 ปี และแม้ประธานาธิบดีมาครงจะรีบแต่งตั้งนายเซบาสเตียนเลอคอนู อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ขึ้นนั่งนายกรัฐมนตรีแทน แต่ดูเหมือนตลาดจะยังไม่เชื่อมั่น Fitch Ratings ได้ตัดลดอันดับเครดิตความน่าเชื่อถือของฝรั่งเศส จากระดับ AA ลบลงสู่ระดับ A บวก ต่ำสุดในประวัติศาสตร์ โดยอ้างเหตุความไม่แน่นอนทางการเมืองที่อาจจะทำให้รัฐบาลฝรั่งเศสไม่สามารถบรรลุเป้าการลดขาดดุลงบประมาณเหลือ 3% ภายในปี 2029 และคาดว่า Moody's และ S&P อาจปรับลดตามมาภายในปลายปีนี้ ส่งผลให้ตลาดการเงินตอบสนองทันที โดยผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลฝรั่งเศสอายุ 10 ปี พุ่งสูงกว่าของเยอรมนีเกือบ 1% ซึ่งนับเป็นช่องว่างที่กว้างที่สุด นับตั้งแต่วิกฤตยูโรโซนเมื่อปี 2012 ขณะที่หุ้นธนาคารใหญ่ของฝรั่งเศสพากันกอดคอร่วงลงกว่า 5% ปัจจุบันหนี้สาธารณะฝรั่งเศสทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์พุ่งแตะระดับ 3.3 ล้านล้านยูโร คิดเป็น 116% ของ GDP สูงกว่าข้อกำหนดของสหภาพยุโรปที่กำหนดไว้ 60% เกือบ 2 เท่า ขณะที่งบประมาณรายจ่ายยังคงติดกับดักขาดดุลเรื้อรัง โดยปีที่แล้วตัวเลขขาดดุลสูงเกือบ 6% ของ GDP หรือมากกว่าเกณฑ์ EU 2 เท่า โดยฝรั่งเศสมีภาระดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายภายในปี 2025 ทะลุ 66,000 ถึง 67,000 ล้านยูโรต่อปี หนี้จำนวนมหาศาลเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่สะสมจากวิกฤตซ้อนวิกฤต และนโยบายที่ดำเนินผิดพลาด โดยหลังสถานการณ์โควิด -19 รัฐบาลฝรั่งเศสทุ่มงบกว่า 100,000 ล้านยูโร เพื่อเยียวยาภาคธุรกิจ ครัวเรือน ตลอดจนรักษาอัตราการจ้างงาน ภายใต้นโยบายไม่ปล่อยให้ใครล้ม มาตรการเหล่านี้ช่วยให้ฝรั่งเศสรอดพ้นจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยรุนแรง แต่ก็ทิ้งร่องรอยเป็นหนี้ก้อนโตที่ประเทศต้องแบกรับ ต่อมาในปี 2022 วิกฤตพลังงานจากสงครามรัสเซียยูเครน และเหตุระเบิดท่อก๊าซนอร์ดสตรีม 2 ได้ทำให้ราคาพลังงานยุโรปพุ่งสูง รัฐต้องโดดอุ้มค่าก๊าซและไฟฟ้าอีก 40,000 ถึง 45,000 ล้านยูโร เพื่อช่วยเหลือครัวเรือนและภาคอุตสาหกรรมของฝรั่งเศส นอกจากนั้นสงครามยังทำให้มีผู้อพยพยูเครนหลั่งไหลเข้ามาในยุโรป โดยฝรั่งเศสประกาศเป็นหนึ่งในแนวหน้า รับดูแลผู้อพยพกว่า 55,000 คน ตลอดช่วงปี 2022 ถึงปี 2025 ส่งผลให้ค่าใช้จ่ายสวัสดิการที่อยู่ที่อาศัย การศึกษา และสาธารณสุข ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก 4,320 ล้านยูโรใน 3 ปี ในจำนวนนี้รวมถึงเงินช่วยเหลือรายเดือนที่รัฐบาลต้องจ่ายให้ผู้อพยพอีกหัวละ 426 ยูโร ปัญหาก็คือเดิมฝรั่งเศสมีโครงสร้างรายจ่ายสาธารณะที่สูงอยู่แล้ว คิดเป็น 56.7% ของ GDP แบ่งเป็นเงินบำนาญ 14% ที่เหลือจะเป็นสวัสดิการสาธารณะ เงินเดือนข้าราชการ และงบอุดหนุนท้องถิ่น ขณะที่รายได้ภาษีปีที่ผ่านมาต่ำกว่าคาดการณ์มาก จากรายได้ภาคธุรกิจที่ชะลอตัว บวกกับนโยบายลดภาษีนิติบุคคล เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของประธานาธิบดีมาครอง ที่ทำให้สูญเสียรายได้เข้ารัฐจำนวนมหาศาล เมื่อบวกเข้ากับปัญหาการเมืองที่แตกแยกทำให้รัฐบาลเสียงข้างน้อยในสภา ไม่สามารถผ่านร่างกฎหมายงบประมาณได้ตรงตามเวลากำหนด อีกทั้งฝรั่งเศสยังเจอปัญหา GDP โตต่ำ โดยคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจในปีนี้จะอยู่ที่ 0.6% เท่านั้น ซึ่งจะทำให้รายได้ภาษีไม่เพียงพอต่อการชำระหนี้และดอกเบี้ยที่เพิ่มพูน นักเศรษฐศาสตร์ได้ออกมาเตือนว่าหากรัฐบาลชุดใหม่ไม่กล้าดำเนินมาตรการปฏิรูป ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นภาษีหรือตัดลดรายจ่าย มีโอกาสสูงที่ฝรั่งเศสจะเข้าสู่วิกฤตหนี้การคลังเต็มรูปแบบ และอาจจะบานปลายกลายเป็นวิกฤตที่กระทบเสถียรภาพทั้งยูโรโซนในที่สุดก็เป็นได้